อ๋อโอเค ว้าวที่เลเวลเรา up นี่ก็จะได้เป็นของรางวัลมานะคะ เป็นกล่องของขวัญแบบนี้ทับสวิฟตี้13นะคะทุกคน แล้วก็จะได้ของขวัญนะคะจากบูมเอง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้สำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่ในรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า SuperFullSky นั่นเองนะคะ ก็เซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดผสมกับ MMO ซึ่งดูจากจำนวนประชากรที่อยู่ข้างหลังบุ๋มแล้ว คนเล่นเยอะมากนะคะทุกคนดูสิ โอ้ my เข้ามาตอนแรกบุ๋มตกใจ เอ๊ะทำไมเราหน่วงๆอ๋อไม่ใช่คนเยอะนั่นเองนะคะทุกคน ก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์กัน ก็เมื่อกี้นะคะ บุ๋มได้ทำการเดินเข้ามาใช่ไหม แล้วก็มันจะมีให้เลือกสายอาชีพก่อนนะคะทุกคน ซึ่งบุ๋มก็ได้เลือกเป็นนักธนูมา จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถรับของฟรีได้ ซึ่งของฟรีนะคะก็จะมีตามนี้นะคะ นี่คือบุ๋มรับไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนเคียวในตัวเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็จะหาใครที่เข้าใหม่นะคะยังเล่นไม่เป็นยังไม่รู้คำสั่งนะคะเขาก็จะมีสมุดมาให้นั่นเองนั่นก็จะเป็นพวกคำสั่งต่างๆนะคะของเซิร์ฟเวอร์ ไปหาเพื่อนเมนูบินก็มีนะคะ นี่หรือว่าฝั่งนี้นะคะก็สามารถดูคำสั่งได้เหมือนกัน ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกคำสั่งที่เราควรจะรู้นั่นเองนะคะทุกคน นอกจากนั้นแล้วนะคะทุกคนฝั่งนี้ยังมีตารางอีเวนต์ด้วยนะคะนี่เขาก็จะบอกนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยมีอีเวนต์อะไรบ้าง อย่างเช่น วันจันทร์มีอีเวนต์กระโดด แล้วก็เขาวงกตวันอังคารมีขนแกะ วันพุธมีล่าบอส EXP คูณ2ตอบคำถามประมูลของอะไรประมาณนี้นะคะในเซิร์ฟเวอร์คือมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ ต่อไปตรงนี้นะคะเป็นเมนูวาร์ปซึ่งเราก็สามารถคลิกจากระยะไกลได้เลยนะคะ ก็จะมีสร้างบ้านนรกแล้วก็ dungeon นั่นเอง มีทั้งหมด 3 โลกนะคะ นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถกดวาร์ปตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีเพิ่มเติมอีก ก็จะเป็นพวกวาร์ปไปที่เติมเงิน วาร์ปไปช็อปร้านค้า วาร์ปไปอาชีพนะคะ แล้วก็จะมีกาชา มี miner นะคะขุดแร่ แล้วก็จะมี enchant ก็คือเป็นที่สำหรับ enchant ของนั่นแหละ แล้วก็จะมีวาร์ปดูอันดับผู้เล่นนะคะ แล้วก็จะมีคาสิโน มี quest นะคะ แล้วก็ PVP นั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านค้ากันดีกว่า ซึ่งในร้านค้านะคะ มีอะไร เดี๋ยวพาไปดู อย่างแรกนะคะ ก็จะมีที่สำหรับซื้อของนั่นเองค่ะทุกคน เราสามารถซื้อพวกหัวตกแต่งบ้านได้นะคะ ก็จะมีหัวแบบหลายแบบเลย มีเกี่ยวกับพวกอาหารด้วยนะ ใครเป็นสายตกแต่งก็ซื้อหัวไปตกแต่งได้นะคะ หรือจะเป็นพวกบล็อกนะคะ 64 ชิ้นนะคะ ซื้อได้ในราคา 1,000 ซึ่งบุ๋มมีเงินที่เขาแจกเริ่มต้นเนี่ย 1,000 อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็คือหมายความว่าถ้าหากเราขี้เกียจตัดไม้ตั้งแต่ทีแรกก็ซื้อไม้ไปเลยนะคะ แล้วก็จะมี protection นะคะ ก็คือเป็น protect สร้างบ้าน มีตั้งแต่ 15คูณ15 ไปจนถึง 100คูณ100 นะคะ แต่ว่าขนาด 100คูณ100 เนี่ย เราจะต้องทำการไปซื้อที่หน้าเว็บของเขานะคะ ที่ซื้อได้ในเซิร์ฟใหญ่สุดเนี่ย ก็จะเป็น 22คูณ22 นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นที่สำหรับขายนี่เองค่ะ นี่ ก็จะมี พืชนะคะแน่นอน นั่นก็หมายความว่าเราสามารถทำฟาร์มแล้วก็มาขายได้นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยมีขึ้นมีลงด้วยนะคะ อย่างตอนนี้โกเบอรี่ราคาเพิ่มขึ้นไป 35% แล้วก็แครอทราคาขึ้น ส่วนมากก็ขึ้นหมดแหละ แต่มันจะมีแบบพวกข้าวอะไรอย่างนี้นะคะราคาก็จะตกบ่อยหน่อยเพราะว่า คนค่อนข้างที่จะปลูกเยอะนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะมันก็จะมีบอกนะคะว่าร้านค้าผักราคาเพิ่มขึ้น 40% แร่เพิ่มขึ้น 11% monster ก็มีอ๋อเราสามารถขายได้ทุกอย่างเลย เวลาขายของแบบสุ่มนะคะ มันก็จะสุ่มเพิ่มราคา พวกไม้พวกอะไรก็สามารถตัดมาขายได้นะคะทุกคนนี่ พวกแร่ อุ้ย นี่พวกเพชรนะคะ พวกอะไรเนี่ย netherite นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกปลานะคะ พวกของ drop จาก monster ก็นำมาขายได้เหมือนกันนะ ต่อไปตรงนี้นะคะก็จะมีอะไรตรงนี้คือเปลี่ยนสีบล็อกสร้างบ้าน โอ้โห ถ้าหากบุ๋มไม่ได้เป็นสีขาว ไม่ได้เป็นสีชมพู บุ๋มต้องมีขนแกะก่อนปะเอ๊ะตรงนี้บุ๋มไม่มั่นใจนะคะว่ามันเปลี่ยนสียังไงเราจะต้องหาแบบว่าบล็อกที่เป็นสีขาวมาก่อน แล้วก็เอามาแลกเป็นพวกบล็อกสีสีนั่นเองนะคะ ใช่ไหมน่าจะประมาณนั้น กระจกก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อ เอ๊ะข้างหลังนี่เดินทะลุต่อได้เลยนะคะ เราสามารถเดินมาแล้วมาเจอกับอะไร มานี่ไง มาขายของทำฟาร์มนะคะ ซึ่ง shop พวกนี้นะคะก็จะเป็นของยศนะคะทุกคนที่เพิ่มขึ้นมาจากปกติของบุ๋มเนี่ยเป็นยศธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะขายของในที่ตรงนี้นะคะ ที่ราคาบวกขึ้นไปอีกเนี่ยเราก็ต้องมียศตั้งแต่ VIP ขึ้นไปนะคะอย่างเช่นราคาผักเพิ่มขึ้น 30% เนี่ยก็ไปขายกับคุณลุงคนนี้นะคะแบบ VIP แล้วก็ต่อไปเนี่ย SVIP นะคะก็มาขายกับคนนี้ ส่วนราคาผักแบบ MVP นะคะก็มาขายกับคนนี้ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึง SMVP ซึ่งราคาของเพิ่มขึ้นตั้ง 200% โอ้ my god <laughs> เห็นแล้วแบบ ถ้าเติมนี่จะรู้สึกว่าจะรวยเร็วมากเลยนะเนี่ย ต่อไปตรงนี้มี Top Player ค่ะ หรือว่าจะอันดับผู้เล่นนั่นเอง เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย นี่ไง ตรงนี้ก็จะมีการจัดอันดับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ไว้นะคะ ตั้งแต่ไม่ใช่นี่นะอันนี้มันเป็นวิธีใช้อีโมจิต่างหาก เวลาเราพิมพ์นะคะในแชทอยากใช้อีโมจิก็ลองใช้บุ๋มขอลองหน่อยได้ไหม
E 6 -1
ว้าได้จริงด้วย โอ้ เป็นวิธีการทำอีโมจิที่น่ารักมากเลยอ๋อ นี่ไงข้างหลังเป็นอันดับของผู้เล่นแล้วนะคะ ก็จะมี top kill top top up ก็คืออันดับคนที่เติมที่สุด เติมเยอะที่สุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็น top money คนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟ แล้วก็จะมี top money นะคะใน MMO แล้วก็ top money ธรรมดาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปบุ๋มพาทุกคนไปดูกันที่ donate กันบ้างดีกว่านะคะ โซน donate มาเข้าไปดูกันเลย ก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ มี NPC สำหรับเติมเงิน ซึ่งถ้าหากเราเติมมาแล้วนะคะ เราก็สามารถซื้อของพวกนี้ได้เลยทันที ใช่ไหมมี Protect ราคา 150 นะคะ แล้วก็จะมี Special Pickaxe มีคาตานะนะคะ ดาบคาตานะ โอ้โห แล้วก็จะมีพวก double อะไรเนี่ย double mega axe นะคะ แล้วก็มี magic แล้วก็จะมีเคียว magic ใช่ไหม ซึ่งบุ๋มได้มาแล้วนะคะ ตั้งราคา 2,200 เลยเหรอ โอ้ อันนี้แอดมินให้มานะคะทุกคน บุ๋มนี่เป็นลูก GM จริงๆ <laughs> ลูกรัก GM 1 ต่อไปก็จะมีพวกหมวกพวกอะไรนะคะของ special ต่างๆนะคะ นอกจากนั้นสามารถซื้อยศได้นะคะ ตั้งแต่ VIP ก็คือ 300 Super VIP 500 แล้วก็จะมี MVP 1,800 แล้วก็ Super MVP นะคะ อยู่ที่ 3,333 บาทนะคะ แต่ละยศมันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ โอเค แล้วก็จะมี weapon กาชา อันนี้จะเป็นกาชาอาวุธนะคะ ซึ่งบุ๋มใช้ไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าไม่มีตังค์นะคะทุกคนก็เลยใช้ไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็น gem กาชา ซึ่งอันนี้บุ๋มต้องมีกุญแจก่อน ต้องไปซื้อกุญแจมาเปิดก่อนนะคะ จึงจะสามารถเปิดได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ โอเค ไปกันดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นโปรโมชั่นประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะ รับไปเลย key gem เติมเงินครบทุก 333 บาทนะคะ ก็เป็นโปร 33 ของทางเซิร์ฟเวอร์นะคะ พอพูดว่าโปร 33 นี่เหมือน Shopee Lazada ยังไงก็ไม่รู้ โอเค ต่อไปนะคะก็จะมีคำสั่งตั้งค่าหัวผู้เล่นเนาะ ก็เราสามารถตั้งค่าหัวคนในเซิร์ฟได้นะคะ อย่างเช่นคนนี้ เขามีเงินรางวัลนำจับ 1,050 ถ้าบุ๋มสามารถฆ่าเขาได้นะคะ บุ๋มก็จะได้ตังค์ ซึ่งเราก็ต้องไปฆ่าที่อื่นนะ อย่างเช่นแบบไปฆ่าใน PVP เพราะว่าฆ่าในนี้มันไม่สามารถตีกันได้เห็นปะในหน้า spawn มันตีกันไม่ได้นะคะ ต่อไปจะเป็นอาชีพ อ่ะ อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยอะ ในส่วนของอาชีพนั้นมาดูกันปุ๊บกดเข้ามานะคะ ก็จะมี farmer อ่ะฮะ แล้วก็จะมี miner มี woodcutter hunter แล้วก็ fisherman นะคะ ซึ่งวิธีการที่จะรู้ว่าแต่ละอาชีพหาเงินยังไงนะคะ มันก็จะมีคำสั่งบอกนะคะทุกคนอ่ะ บุ๋มเอาเป็นอะไรดี บุ๋มเอาเป็นตัดไม้ได้ไหมบุ๋มรู้สึกว่าบุ๋มไม่ตัดไม้บ่อยแน่นอน คลิก โอเค ตอนนี้บุ๋มเป็นคนตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอเช็คเลเวลอาชีพหน่อย ตอนนี้ยังเลเวล1อยู่นะคะ ยังไม่ได้เพิ่มเติมเลย แล้วก็เราสามารถทับ job level wood cutter ถ้าหากเราต้องการที่จะออกนะคะ แล้วก็ทับ leave wood cutter ได้ใช่ไหมใช่นั่นแหละทุกคน วิธีการหาเงินนะคะเขาก็จะบอกอย่างเช่น บุ๋มตัดไม้สนบุ๋มจะได้ครั้งละ 5 บาท แล้วก็จะได้ครั้งละ 5 exp ไม้ birch ไม้ดงดิบ ไม้โอเข้มก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบถ้าหากเราวางบล็อกเราก็จะเสียครั้งละ 0.10 ซึ่งมันก็น้อยมากเมื่อเทียบกับเงินที่เราได้ตอนเราตัดนั่นเองนะ โอเค ต่อไปเราไปดูกันตรงไหนกันต่อดีคะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเขาต่อหัวกันได้ด้วยทุกคน สูงมากเวอร์ อยากต่อบ้างอ่ะ ต่อไปเราไปดูที่กฎของเซิร์ฟเวอร์กันก่อนแล้วกันนะคะ ก็นี่เลยก็จะเป็นกฎคร่าวๆนะคะ แบบห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่น ห้ามทะเลาะวิวาท ห้ามแบบว่ามาแนะนำเซิร์ฟเวอร์อื่นในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่แล้ว เรียนบ้านคนอื่นนะคะ หรือว่าแบบไม่ปั๊มเลเวลอาชีพไม่ได้ทั้งสิ้น กฎคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ซึ่งก็จะมีกฎเพิ่มเติมอีกใน Discord นะคะ มาต่อไปนะคะก็จะเป็นคาสิโน เป็นที่สำหรับเสียตังค์นั่นเองนะคะ มาเริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลย โอ้โห เล่นแล้วรวยขึ้นครั้งละพันเลยเหรอ เริ่มต้นที่ครั้งละพันแฮะ บุ๋มเอาไงดี แน่นอนคนอย่างเราก็ต้องมาเสียตังค์กับคาสิโน อ่ะ หมดไปเลย ล้มเหลว เสียไปเลย 1,000 ฟรีๆโอเค เอาได้มา1,000,000 ขอบคุณแอดมินค่ะ ขอบคุณค่ะ บุ๋มก็กดมันแล้วสิคะทุกคน นี่100,000ไปเลย ไหนดูสิ โอ้โห 100,000ก็ยังไม่ได้อยู่นะคะทุกคนกดไปให้หมด <laughs> ไม่ได้สักครั้งเลย ดวงมันจะไม่มีถูกไหมล้มเหลว 1,000 แล้วนี่มันเกลือ 1M เลยครับ มา มีคนท้าก็กดไปเลย เรียบร้อย 1M ต่อไปเราไปกันตรงไหนดีคะทุกคน เราไปดูที่ที่สำหรับ Enchant กันดีกว่า ซึ่งเราก็สามารถทับ Fix เพื่อซ่อมของได้นะคะ ก็จะมีของที่ถืออยู่ในมือนะคะ ราคา 2,500 แล้วก็ของทั้งหมดในตัวแบบว่าเอามาซ่อมทีเดียวเลยเนี่ย ราคา 25,000 นะคะ ซึ่งบุ๋มก็ว่ามันคุ้มอยู่นะ 25,000 เอาจริงๆซ่อมทีนี้แบบว่าคุ้มกันเลยอะกะเอาคุ้มเลยอะแล้วก็จะมีแจก EXP ฟรี กด โอ้ ได้ฟรี 30 เลเวลจริงด้วย แต่มันต้องรอประมาณ 9 นาทีหรือ 8 นาทีนะคะ เพื่อกดอีกครั้งหนึ่งได้ เราก็สามารถเอาของไปใส่ แต่ว่าเราก็ต้องมี lapis ด้วยนะคะ เพื่อ enchant นั่นเอง ต่อไปกาชาปองปองค่ะทุกคน เราไปกาชาปองปองกันดีกว่า มา มีกุญแจ daily key นะคะแน่นอนบุ๋มก็จะไปเปิดกันเลย อันนี้แอดให้มาลองเปิดอีกแล้ว เปิดไปเลยค่ะ ไม่ต้องรีรอใช่ไหม ปิ้ง ได้เป็นอันนี้มา gem red one นะคะ ก็คือลาก gem ไปใส่ item เพื่อจะตีบวก เพิ่มพลังโจมตีเหรอ อีตีบวกไปเลยสิคะ โอเค ไม่สำเร็จไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่แล้วมันขอสุ่มเยอะๆ เผื่อได้ gem มาเพิ่ม อึ๊บอึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคบุ๋มสุ่มจนหมดแล้วนะคะ ได้ของมาประมาณนี้ อันนี้ potion mana เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ mana เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ potion heal นะคะมาไว้ในตัวก่อน แล้วก็จะมีสเต็ก <laughs> ได้สเต็กมาด้วย มีโอเด้งอ่ะอู netherite ingot แล้วก็มี iron ingot ต่อไปก็จะมีที่สำหรับสมุดออนไลน์แลกของนะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้ แล้วก็เอาสมุดออนไลน์นะคะรายชั่วโมงของเราเนี่ยมาแลก ก็จะแลกเป็นกุญแจได้ ใช้ 3 สมุดนะคะมาแลกเป็นกุญแจ เราไปดู quest กันดีกว่า ซึ่งในส่วนของ quest นะคะ ก็จะมีภารกิจเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ให้เราทำ เริ่มจากตรงนี้ quest อุปกรณ์ตัดไม้ค่ะ กดเข้ามา oh my god เราเอาไม้พวกนี้นะคะ นี่เอาไม้โอ๊กก็ได้เอาไม้โอ๊กมี spruce มี birch มี jungle ไม้ครบทุกอย่าง เอามาแลกเป็น super axe ได้ทุกคนก็เอาจริง quest แบบนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะ มันถือว่าคุ้มมากสำหรับที่ขุด netherite แบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องเริ่มจากอันแถวแรกก่อน เราถึงจะสามารถมาแลกแถว 2 ต่อได้นะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ขุดที่ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้มี quest อุปกรณ์ขุดหินนี่ค่ะ ก็เอานี่ไง อันนี้เป็นถ่าน charcoal นะคะ แล้วก็ถ่านหินเอามาแลกเป็นที่ขุดอะทุกคนคิดดู ซึ่งสำหรับบุ๋มมองว่าก็ไม่ได้ยากมากนะคะ พอทำได้อยู่ในการหาถ่านหินเนาะโอเคแล้วก็จะมีสำหรับทำฟาร์มต่างๆใดๆนะคะ ก็สามารถมาทำได้นะคะ มีเยอะมากทุกคน บุ๋มลืมบอกทุกคนอย่างหนึ่งไปเลยนะคะ ใครเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ย อย่าลืมพิมพ์ทับ Swifty 13นะคะทุกคน 3 13 แล้วก็จะได้ของขวัญนะคะจากบูมเองเปล่าค่ะ จากแอดมินนั่นแหละ เป็น Protect 15คูณ15 ซึ่งถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะคะ เพราะว่า Protect เริ่มต้น7คูณ7แต่ถ้าหากทุกคนพิมพ์โค้ดของบุ๋มไป จะสามารถได้รับ Protect 15คูณ15 นั่นเองนะคะ คุ้มจัดบอกเลยอย่าลืมใช้กันด้วยนะจ๊ะ ทุกคนที่มาดูคลิปนะคะ โอเคมีอะไรอีกคะ ต่อไปบุ๋มพาทุกคนไป warp ดีกว่า มาตรวจสอบกันว่าไปหมดหรือยัง warp ขุดแร่ อุ้ยอ๋อลืมขุดแร่ก็คืออยู่ข้างหลังตรงนี้เลยใช่ไหมอ๋อบุ๋มก็คือเดินผ่านตรงนี้มา จะเจอกับพวกยศต่างๆใดๆนะคะ ซึ่งเราไม่มียศเรารับไม่ได้อะถ้าหากเรามียศอะอย่างเงี้ยเห็นปะหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถมากดรับตังค์ได้แบบ โดยที่เราไม่ต้องหาตังค์เลยด้วยซ้ำนะคะ นี่ VIP ธรรมดาก็ได้มาแล้ว2,500เลย ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ยังสามารถเดินมาขุดแร่กันได้นะคะ อันนี้ก็คือเวลาที่เขาจะรีใหม่นะคะ ก็มาขุดได้จนกว่าเขาจะรีนี่แหละ แต่บุ๋มคิดว่าเขาคงมาขุดแร่แบบดีๆกันไปหมดแล้วละมั้งเนี่ยดูทรง อันนี้มันน่าจะขนาดประมาณ1 chunk เนี่ยทุกคนอะโลก dungeon ใช่ไหมคะทุกคนใช่ <laughs> เมื่อกี้บุ๋มไปวิ่งเล่นอยู่นะ spawn ตั้งนาน มาเราอยู่กันในโลก dungeon แล้ว ซึ่งเราสามารถสร้างปาร์ตี้นะคะ เพื่อช่วยให้เพื่อนเนี่ยช่วยตีได้นะคะ นี่ก็จะเป็นที่สำหรับลง dungeon สินะ เราสามารถลงมาฟาร์มมอนนะคะ มันก็จะมีเลเวลต่างๆให้เราฟาร์ม ซึ่งตอนนี้บุ๋มต้องฟาร์มเลเวล1ก่อนเลยขั้นแรกปุ๊บนี่โหลำเคียวนี่มันแรงจริงๆเลยทุกคน ของค่อนข้างที่จะแรงดูสิ โอ้โห เอานี้มาแลกเป็นดาบผู้เล่นใหม่ได้หรือ ว้าวโอเค อ๋อตรงนี้บุ๋มลืมพาทุกคนมาดูเลยก็จะเป็นการใช้ skill นะคะเราสามารถทับ skill ได้นี่ค่ะทุกคน อย่างเช่นบุ๋มตอนนี้เนี่ยบุ๋มก็จะใส่เป็น skill อันนี้ปุ๊บใส่ได้นี่ค่ะทุกคนใส่เป็นกระโดดได้นี่ค่ะ อันนี้เวล5ใส่ยังไม่ได้เหมือนกันย่ออ๋อยังไง ปุ๊บ อ๋อโอเค ว้าวเกินปุยมุยทุกคน ว้าว skill เวล1ของบุ๋มก็ไม่ได้แย่นะ แต่ตอนนี้บุ๋มต้องฟาร์มอันนี้ให้ได้เยอะๆก่อนว้าซึ่งถ้าหากเรากดใช้ skill นะคะเราจะไม่สามารถเลื่อนไปใช้อาวุธอื่นได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าหากเราแบบว่ากดหยุดใช้ skill เราก็สามารถใช้อาวุธได้ปกตินะคะก็ถ้าหากใครแบบตกใจทำไมเราใช้ skill ไม่ได้ทำไมเราไม่สามารถใช้อาวุธได้ก็คือเราอยู่ในโหมด skill อยู่นั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวบุ๋มขอมาดูตรงนี้หน่อยมีอะไรบ้างตรงนี้มี NPC 1 ตัวนะจ๊ะวัตถุดิบเอาแครอทมาแลกเป็นโอเด้งได้อ่าฮะ แล้วก็ <laughs> ซึ่งโอเด้งเนี่ยน่าจะเป็นแบบเอาไว้กินใช่เอาไว้กินนะคะในโลก MMO นั่นเอง แล้วก็นี่เป็น map นะคะว่าเป็นยังไงตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยเราอยู่ที่เลเวล1นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือตรงเริ่มต้นที่เขาปักหมุดใหญ่ๆต่อไป เราไปกันที่เลเวล2ลองดูถึงเวลบุ๋มจะยังไม่ไอ้นี่ก็เถอะมันตีได้ปะ เอ้ยตีได้ตีข้ามเวลไปเลยสิคะ เนี่ยยิ่งเลเวลสูงมันแบบบวกค่าประสบการณ์เยอะค่ะทุกคน ขอมาดูหน่อยนะคะอู้เดี๋ยวเพิ่งนะเขามี quest ลุงให้ทำเห็นไหม อ๋อมีแลกอาวุธนะคะเก็บของมาแลกอาวุธมาสร้างชุดเกราะได้นะคะทุกคนนี่ลองแวะดูได้นะคือแบบมันก็จะมีหลายจุดที่แบบให้เราเอาของไปแลกได้นะคะนี่เมืองแห่งการจับจ่ายไปดูค่ะกาชาปองกาชาปองปองสัตว์เลี้ยงนะคะมีสุ่มกุญแจกาชา บุ๋มมีเงินใน MMO เพียงแค่10,000เองอะดิมัน25,000โอ้จบละอยากสุ่มไม่มีตังค์อะ เอาไว้ก่อนคราวหลังแล้วกันนะโอ้อะไรเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นกาชานะคะที่จะ drop พวกแบบ สัตว์เลี้ยง <laughs> บุ๋มก็นึกว่าตัวอะไรอ๋อนี่คือสัตว์เลี้ยงนะคะสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะคะซึ่งตัวที่ rare ที่สุดนี้น่าจะเป็น polar bear นะคะหมีขั้วโลกทุกคน โอเคต่อไปตรงนี้นะคะนี่เลยมีร้านขายยาเราสามารถมาซื้อพวก potion ต่างๆนานาได้นะคะตอนนี้บุ๋มเวล7แล้วนะคะไหนลองใช้คำสั่ง status กันสักหน่อย นี่บุ๋มมีโอ้โห อัพได้อัพได้อัพได้อัพไปสิคะ <laughs> อัพไปสิคะหมดแล้วนะคะพอยหมดแล้วโอเคต่อไปขอดู skill ตอนนี้บุ๋มเลเวล10บุ๋มก็สามารถใช้ skill อันนี้ skill 2โอเค โอ้โห oh my god oh my god oh my god สิ่งที่บุ๋มลืมบอกทุกคนไปก็คือเวลาที่เลเวลเราอัพนะคะ เมื่อกี้บุ๋มจากเลเวล8เป็นเลเวล9ใช่ไหม ก็จะได้เป็นของรางวัลมานะคะ เป็นกล่องของขวัญแบบนี้ เราก็สามารถเปิดใช้ได้เลยนะคะ มันก็จะสุ่มได้พวกเป็น gem นะคะ หรือว่าเป็นพวก potion mana ต่างๆกันเองนะคะทุกคน ก็ประมาณนั้นนะคะทุกคนสำหรับส่วนตรงนี้บุ๋มก็ลืมพูดไปจริงๆขอโทษด้วย ต่อไปนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่บุ๋มลืมพูดไปไม่ได้ก็คือ ตอนที่เราไปโลกสร้างบ้านนะคะ ทุกคนคะที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้คือโลกสร้างบ้านนะคะ คือในเซิร์ฟนี้นะคะ นอกจากเขาจะมีแบบว่า MMO แล้วเขายังมีแบบพวก biome ที่แบบแปลกใหม่ในการสร้างบ้านด้วยนะคะทุกคนเนี่ยแค่ตอนนี้เนี่ยบุ๋มอยู่ใน biome อะไรก็ไม่รู้ที่แบบสวยมากนะคะ ซึ่งนอกจาก biome ที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะมีพวก biome ทั่วๆไปที่แบบจะเป็นโลกแบบเรียบๆทั่วๆไปค่ะทุกคน แล้วก็คือจะมีไอ biome หายากนะคะ ก็คือจะเป็น biome พวกนี้ ซึ่งสวยมากเอาจริงๆ สวยแบบสวยมากนะคะ และนอกจากนั้นบุ๋มยังสามารถทับ fly ได้ ทุกคนสามารถทับ fly ได้นะคะ มีบินฟรีนะหรือจะใช้ครั้งละ 1,000 ก็ได้ความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งบุ๋มมีตังค์นิดนึงอะน้องบุ๋มก็จะใช้ บินไปเลย นี่ความเร็วระดับที่ 5 นะคะ เห็นไหม ว้าว แต่แบบอยากให้เห็นตอนกลางวันมากกว่า ตอนนี้มันกลางคืนอยู่นะคะเนี่ย ก็หลักๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับภายในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถใส่ IP ที่บุ๋มปักไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ซึ่งมือถือก็เล่นได้นะคะสำหรับเซิร์ฟนี้สำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ก็อย่าลืมใครเข้ามาเล่น อย่าลืมพิมพ์ทับ Swiftie 13 13 เพื่อรับของรางวัลด้วยนะคะ ไปแล้ว